ก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เรื่องเหรียญ50 สตางค์นะครับผมปีพ.ศ. 2500 นะครับที่มีราคาหลักแสนนะครับผมส่วนจะเป็นแบบใดนั้นสังเกตแบบไหนผมก็จะให้ความรู้ไปนะครับผม ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนะครับผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก2ข้อเช่นเคยนะครับคำถามข้อที่1รับซื้อหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่รับซื้อนะครับ คำถามข้อที่2แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวมาฟังความรู้ดีๆได้เลยครับผม ครับเหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 รัชกาลที่9นะครับผมเป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่มีบางแบบนะครับผมที่มีราคาหลักแสนนะครับผมที่มีการประกาศรับซื้อและก็มีจริงนะครับผม ซึ่งเป็นเหรียญหายากนะครับส่วนจะเป็นแบบไหนนะครับผมก็จะให้ความรู้ไปนะครับ แล้วบางท่านอาจจะงงนะครับผมว่าแล้วทำไมผมเอาเหรียญชนิดราคา1 บาท ปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ปีพ.ศ. 2525 มาให้ชมด้วยนะครับผมเพราะว่าจะมีความเกี่ยวข้องกันนะครับผมในการ ที่จะหาเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 รัชกาลที่ 9 ที่มีราคาได้นะครับผมแบบง่ายๆนะครับก็มีหลายวิธีนะครับผมแต่ผมใช้วิธีนี้นะครับผมน่าจะง่ายสุดนะครับง่ายๆเลยนะครับผมถ้าท่านมีเหรียญ50 สตางค์นะครับผมปีพ.ศ. 2500 นะครับรัชกาลที่ 9 นะครับผม แบบตัวอย่างที่ผมใช้ปลายปากกาชี้อยู่นี้นะครับผมท่านอาจจะไม่เคยสังเกตแล้วก็ไม่รู้นะครับผมแล้วท่านอาจจะมีเหรียญ1 บาท2รุ่นนี้อยู่ด้วยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผม ท่านนำเหรียญชนิดราคา50 สตางค์นะครับผมปีพ.ศ. 2500 นะครับผม มาวางประกบเลยนะครับผมถ้ามีขนาดเท่ากันนะครับผมนั่นแหละครับผมเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ก็คือมีเหรียญที่มีลักษณะใหญ่กว่าปกตินะครับก็คือ25 มิลลิเมตรนะครับผมส่วนเหรียญที่ไม่มีราคานะครับผม ความใหญ่นะครับผมจะอยู่ที่23 มิลลิเมตรนะครับผม ที่ผมนำ2รุ่นนี้นะครับผมที่เป็นเหรียญชนิดราคา1 บาท มาเปรียบเทียบกันเพราะว่า2รุ่นนี้นะครับผมก็มีความใหญ่ที่25 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับผม มิฉะนั้นแล้วถ้าท่านมีเหรียญนี้แล้วก็2รุ่นนี้นะครับผม ท่านนำมาวางประกบกันนะครับผมถ้าเท่ากันนั่นแหละครับผมแสดงว่าเหรียญ50 สตางค์รุ่นนั้นนะครับผมเหรียญนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับผมที่มีการประกาศรับซื้อและก็มีจริงนะครับผมก็ให้ทุกท่านสังเกตนะครับเผื่อท่านมีภายในบ้านเยอะนะครับผมก็เป็นเหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับผมถ้าสวยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับผมสำหรับราคานะครับถ้าสภาพไม่สวยนะครับผมราคาก็อาจจะลดลงนะครับผมก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมของราคาเหรียญนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันด้วยนะครับผมณเวลาที่ซื้อขายนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับผมถ้าท่านมีอยู่นะครับถ้าท่านจะเสนอขายให้ นักสะสมนะครับผมหรือจะเสนอขายให้ใครนะครับผมที่ อยากจะซื้อกับท่านนะครับผม ให้ท่านตั้งราคาเริ่มต้นที่100,000เลยนะครับผมก็ให้ทุกท่านสังเกตนะครับผมก็ตามคำอธิบายนะครับผมที่ผมให้ความรู้ไปนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ